เพื่อนๆตรงข้างรั้ว น้าหมีก็จะเก็บสีแดงไปด้วยนะ เพราะว่าเวลาทำแยมถ้ามีเปรี้ยวๆนิดนึงก็จะอร่อยเนาะ ฮัลโหลฮัลโหล นี่เพื่อนลุงจิม เจ้าของบ้านนะ นี่ เนี่ยเพื่อนๆดูสินี่อ่ะแยะมากเลยอ่ะน้าหมีลงมือเก็บแล้วเดี๋ยวก็เทคใหม่นะ เก็บ เนี่ย ไอไฟเถอะ เจอก่อน นี่ ยูจะ อ๋ออ๋อ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูดิเยอะมากเลยอ่ะ มันเป็นต้นที่ น้าหมีจะให้ดูที่พื้นด้วยนะเดี๋ยวส่องให้ดูที่พื้น ส่องตรงนี้ก่อนนะ นี่เพื่อนๆดูดิหล่นที่พื้นเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ โอ้นี่เพื่อนอันนี้ก็ใหญ่นะ นี่ โอ้ เยอะมากเลยอ่ะ ทำแยมได้สองสามกระปุกนะนี่ เราเก็บเท่าที่เก็บได้นะให้ลุงนั่งคุย ลุงก็จะมาช่วยเก็บไปนั่งคุยเฉย <laughs> นี่เพื่อนๆ โอ้โอ้ลูกใหญ่หล่นละ แป๊บเดียว จะเก็บแค่กิ่งตรงนี้นะคะเตี้ยๆเนี่ยเมื่อกี้มันสูงๆนั้นเลย ตรงนี้ก็เยอะมากนะ เพื่อนๆตรงข้างรั้ว น้าหมีก็จะเก็บสีแดงไปด้วยนะเพราะว่าเวลาทำแยมถ้ามีเปรี้ยวๆนิดนึงก็จะอร่อยเนาะถ้าหวานอย่างเดียวก็คือ มันหวานจริงๆนะคะเนี่ยจริง หวานเหมือนน้ำตาลเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่อีกพันหนึ่งเพราะว่า เพื่อนลุงจิมบอกว่ามันมีหลายพันธุ์เนาะ ความจริงแบล็คเบอร์รี่มันต้องเป็นพุ่มๆใช่ป่ะ อันนี้มันเป็นต้นอะ เนี่ย What อืม ถ่ายไม่ดูนะ นี่ก็อยู่ริมรั้วไปบ้านเพื่อนบ้านแล้ว มันอยู่สูงเนาะ อันอื่นอะน้ำหมีก็เก็บไม่ถึงนะ น้ำหมีเอาเนี่ย เกือบครึ่งกะละมังแล้วค่ะ อยากได้กะละมังหนึ่งเพราะว่าไปทำแยมต้องใช้เยอะเนาะ เพื่อนๆเห็นเม็ดดำๆไหม นี่เยอะแยะไปหมดเลย
I, I, I didn't have any models or mentors,
เนี่ยเพื่อนๆเขาอยู่สูงนะหมีเก็บไม่ถึง
successful working musicians
เก็บได้แต่ด้านล่างนี้ใช่ไหม
on a regular basis hit me to how to do things and how to,
เพราะ ว่าเขาร่วงลง ไปเยอะแล้วอะข้างล่างอะก็เลยได้เท่านี้ในกะละมัง
I mean, a lot of it.
ตอนนี้น้ำหมีก็คนหน่อยเนาะ เนี่ยเขาเริ่มเนี่ย พอเขาร้อนใช่ไหม น้ำก็เริ่มออกมาแล้ว เพราะว่าในแบล็คเบอร์รี่น้ำดีมากเลย
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling.